ของใครวะเจ้าของเราไปหนึ่ง สวยๆไม่มี อันเรียบร้อย
สปอนเซอร์ในค่ำคืนนี้นะคะ
ค่ำคืนอะไรตอนเช้า
<laughs> อ่า
ดีจาก Make outdy ครับ วันนี้เปิดตัวแบบใหม่นิดนึงนะครับจริงๆก็ AMmemo แหละก็มาด้วยก็ให้เกียรติเอาใหม่ สวัสดีครับ AMmemo ครับ วันนี้มาอยู่ที่ UG เดี๋ยวนะผมตอบเสียงยังไงดีถึงจะถูกเขาเรียกว่าอะไร ยู จีชานะครับ
กว่าจะพูดจบก็คือน้ำลายเต็มเลย
พูดยากเลย ยูเอาพูดง่ายยูอีชานะครับยูอีชานะครับสาขาถนนชยางกูลนะครับเข้าแถวโพทองครับหาเอานะครับเดี๋ยวเช็คอินให้นะจ๊ะก็วันนี้ก็มากิน ก็เพิ่งมาครั้งแรก นะครับเห็นเพื่อนเพื่อนแนะนำว่าต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะว่าจะมากินตัวนี้มาดูนี่ว่าจะมากินนี่เจอรี่บาซูก้า แต่ หมดจ้า นี่คือตัวนี้เจอรี่บาซูก้านะครับวันนี้ก็สั่ง standard นะครับชานมไป ที่นี่นะครับสามารถเลือกระดับความหวานได้นะครับก็จะมีระดับ more sugar full sugar less sugar half sugar นะครับจนไปถึง no sugar นะครับ มีกี่ระดับมี1 2 3 4 5 6 6ระดับนะครับ การตกแต่งร้านนะครับ คงจะบอกว่าเป็นแนวอินเดียก็คงจะโดนด่านะฮะ <laughs> เป็นจีนจ๋าเลยนะครับชอบนะ ดูแล้วสบายตาดี นะครับแต่เราก็จะมานั่งกินนี้สักนิดนึงนะโอ้โหดู เขาให้นั่งหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เราก็จะนั่งนะ ยูจี้ชานะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ เอ้าเรารู้ได้ไงอันไหนหวานน้อยหวานมากที่เขาสั่ง
อันนี้ของแฟนจ้ะ
เอ้าทำไมเขารู้อ่ะ
เขาแจ้งเหรอคะ
เอาเหรอจ่ายตังค์ยัง ไปหานั่งกัน ครับไปนั่งดีกว่า นั่งไหนดีอ่ะ มันเตียง อ่า ไม่คุยกันง่ายๆด้วย แล้วลูกค้าก็มาไม่ขาดสายนะครับดูจากตรงนี้ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมลองชิมดูสักคำนะ มาผัดตอนคนเลย นี่นะครับขั้นตอนการดื่มนะครับชายูยี่ชายูยี่ชานะครับ ก็ยูอี้อะไรจะไม่ยูจะยูยี่ยูยี่คนก่อนนะครับ เขาให้เขย่าไหมครับเดี๋ยวดูกันเลย แล้วก็ดูครับฟังเสียงดูนะ จริงๆอ่ะผมว่าผมเคยกินนะ แต่ตอนนั้นสั่งผ่านบริการสั่งอาหาร นะจ๊ะ น่าจะร้านนี้นะมันมีพุดดิ้งมันเหมือนพุดดิ้งตัวหนึ่งอ่ะ ผมว่าเคยกิน น้องๆฝึกงานสั่งมาให้กิน
น้องฝึกงาน
ผู้ชายหรอก
อื
ไม่มีหรอกผู้หญิงอ่ะสวยๆไม่มี
ม อืม <chuckles>
รู ยี่โอ้พูดยากเลยยูอี้ชาครับชอบใครมาอุบลนะครับ หาร้านอะไรกินแบบที่มันชุ่มคอหน่อยก็ร้านนี้ ทางผ่านง่ายครับถนนชยางกูลเลยแยกปั๊มเปสโซมานิดนึงนะครับ ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนี่แหละหาไม่ยาก คือแถวเนี้ยร้านอาหารเยอะนะหากินง่ายนะครับ ดูนะเห็นไหมครับผม ฟังไหม ไม่มีเสียงว่ะ
ฟอร์มมา
ฟอร์มเนี่ยไม่มีฟอร์มอ่ะ
A few moments later.
ครับตอนนี้ก็ยอมรับตรงๆว่าติดเกมนี้มากนะครับ คอยมาสเตอร์นะครับ คอยมาสเตอร์นั่นแหละ แล้ว โอ้โหรีบสร้างก่อน นะครับทำให้แบบตอนนี้ไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะครับก็ที่ห่างหายไปสักพักนึงก็เป็น <laughs> ยอมรับว่ามันมีเกมมาใหม่เยอะมากนะครับผมก็ยอมเสียสละเวลาเพื่อไปรีวิวเกมนะครับไปลองทดลองเล่นเกมดูว่าน่ารีวิวไหมซึ่งสุดท้ายก็คือมันไม่ใช่แนวเราเนาะเราเป็นเกมที่เขาเรียกเป็นเกมแนวผู้บริหารนะครับเป็นเกม <laughs> ดู
<laughs>
รูปอะไรไม่รู้ไหนดูสิ
มันเหมือนเหรอมันเหมือนเขาเหรอ
เหมือนไหม รูปใบวานวานนะพากันเดินโชว์
เนี่ย
ไหนหันมาดูหันมานี่หันมา
โอ้ยไกลมากเลยอ่ะมันย้อนแสงวะ
ไม่ย้อนเท่าไหร่
หันนะ
นะครับก็ดูรูปหวานๆกันนะจ๊ะ ครับเมื่อเขาบอกว่าผม คือหน้าเด็กๆก็ได้อยู่นะพายุอะได้อยู่นะ ได้ไหมเหมือนเด็กๆหน้าเหมือนพายุไหม
ไม่มีเขานี้
เฮ้ยพายุ นี่
เนี่ย
ถ้าเดินติดกันแต่ก่อนเนี่ยก็คือพายุเลยนะตอนเด็กๆสายฟ้าพายุอะรู้จักไหม
พายุอะไร รู้จักแต่โนอึล
พายุโนอื่น
หอดอมแล้วก็
<laughs> เราอยู่เป็นพายุที่มาจากจีนครับครั้งก่อนก็โนอึลใช่ไหมครั้งนี้ก็เฮี้ยว
<laughs>
AMmemo.
ครับก็ นะก็ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเข้างานอะไรยังไงแล้ว อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Make outdy นะครับ ใครที่อยากให้ทำอะไรนะครับคอนเทนต์อะไรก็อยากให้ไปไหนที่ไหนกินในอุบลนะบอกมา ถ้าไปได้ไปถ้ามีเวลาไปเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยช่วงสิ้นเดือนที่ผ่านมาก็โหทำอะไรบ้างไม่รู้นะจ๊ะเอาละครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจเราด้วยนะครับติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้นะครับจะพยายาม เพราะตอนนี้ก็ทำคนเดียวนะครับ พอให้เราดึงแอดมินมาช่วยแล้วเขาก็ไม่ทำอะไรคนถือกล้องก็ไม่ช่วยทำอะไรเลย
อืม
อะไร เอาละครับก็ต้องกล่าวคำว่า แจกกันจ้ะ หาหน้าหาตัวเองดิไม่รู้แล้วพี่ เราก็มีเรื่องเล่นเหมือนกันของใครวะเจ้าของเราเป็น
ของหนู
เหรอ มันเยอะแยะ ตลก <laughs>
เขินเขินว่ะเขิน
ไปจริงแล้วจ้ะ